Silent Hill ไม่ใช่แค่เกมสยองขวัญธรรมดา แต่มันเป็นพื้นที่ของการตีความที่แม้ว่าเกมจะอายุ 25 ปีแล้วเนี่ย แต่ก็ยังหาเรื่องถกเถียงกันมาได้ถึงปัจจุบัน ว่าสิ่งที่เกมกำลังจะนำเสนอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ระหว่างมาตรฐานของการสนทนา ระหว่างภาพที่พร่ามัวในหมอก เกมนี้ซ่อนอะไรไว้มากมายมากกว่าที่เราเห็น และมันปล่อยให้คนเล่นต้องตั้งคำถาม และคำตอบที่แตกต่างกันไป จนกลายเป็นเสน่ห์ประจำซีรีส์ Silent Hill วันนี้เราจะมาดู 50 ความลับและทฤษฎีสมคบคิดใน Silent Hill ภาค 2 นี่แค่ภาค 2 เนี่ยที่บางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นแค่รายละเอียดเล็กๆ แต่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเกมนี้ไปตลอดกาลเลยก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามก่อนครับ ถือว่าเป็นค่าตั๋วก่อนเข้าไปดูนะ มันสำคัญกับชีวิตผมมากจริงๆ ไม่ช่วยนี่ระบบไม่ดันนะครับคลิปผมไม่มีคนดูนะ พอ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 ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันได้เลยครับ เจมมองผู้เล่นในกระจกใน intro ฉากต้นเกมของ Silent Hill ภาค 2 ระหว่างที่เจมกำลังมองกระจกอยู่เนี่ย เมื่อเราลองปรับแสงของภาพจนสุดเนี่ยครับ จะพบเห็นดวงตาของเขาเนี่ยกำลังจ้องมองผู้เล่นอยู่ แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมาซาฮิโร่อิโตะผู้ออกแบบงานศิลป์ของเกมเนี่ยก็ออกมาโต้แย้งทันทีว่าเป็นความผิดพลาดของการประมวลผลแสงเงาในเกม และเจมเนี่ยไม่ได้มองผู้เล่นแต่อย่างใด เชื่อได้ไหมเดี๋ยวเฮีย ในต้นเกมเนี่ยหลังรถของเจมจะมีศพของแมรี่ถูกห่อไว้ด้วยผ้าอยู่ลายของผ้านั้นจะเป็นดอก Forget Me Not หรืออย่าลืมฉัน ซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะต้องการมาจบชีวิตตัวเองพร้อมกับแมรี่ที่ Silent Hill แต่อาจจะถูกพลังอำนาจของเมืองเนี่ยล้างสมองก่อนก็เป็นได้เหมือนกัน สาเหตุที่พีระมิดเฮดไม่ได้ฆ่าเจมใน Blue Creek Apartment เนี่ยจริงๆอาจจะเป็นการฆ่าไม่ได้มากกว่า เพราะว่าเป็นการทับซ้อนของทั้งสองตัวตนที่อีกตัวตนของพีระมิดเฮดเนี่ยอาจจะอยู่ในโลกต่างมิติ เพราะว่าท่าทีของมันในโลกปกติเนี่ยทำท่าทางชักกระตุกเหมือนกำลังกวัดแกว่งอะไรสักอย่าง แต่เพียงแค่เราก้าวขาเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเนี่ยโลกที่สะท้อน Blue Creek Apartment ออกมาแบบกลับด้านเนี่ยเราก็จะเห็นตู้เสื้อผ้าที่เตรียมซ่อนเมื่อกี้มีสภาพที่พังยับเยินเหมือนถูกดาบฟาดไปซะแล้ว พีระมิดเฮดเดิมทีเนี่ยแค่ตั้งใจให้เป็นตัวแทนของบาปเจมส์เฉยๆ แต่เมื่อจบภาค 2 เนี่ยแล้วเรตติ้งของพีระมิดเฮดดีนะเขาเลยตัดสินใจเอามาใส่ในภาคอื่นด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยืนยันออกมาจากปากผู้สร้างเองเลยว่าพีระมิดเฮดเนี่ยเป็นตัวตนที่มีอยู่จริง และเป็นความเชื่อว่าเป็นผู้พิพากษาประหารนักโทษในเมือง Silent Hill ที่ชาวบ้านแถวนั้นเล่าขานต่อกันมา มีความเป็นไปได้สูงมากว่าโลกที่เจมส์เอ็ดดี้และแองเจล่าเห็นเนี่ยมันเป็นคนละโลกกันเลย และพลังอำนาจของเมืองเนี่ยก็พยายามหาทางให้เขาแยกกันอยู่เสมอแต่สุดท้ายก็กลับมาบรรจบกันได้เหมือนเดิม โลกภายในของเอ็ดดี้เนี่ยเป็นโลกที่มีอุณหภูมิติดลบหลายองศา สังเกตจากเวลาที่เขาพูดกับเจมส์ปกติเนี่ยจะมีควันออกมาจากปากเขาทั้งที่คนอื่นไม่มี และเมื่อช่วงท้ายเกมเนี่ยเมื่อเราเข้ามาในโลกภายในของเขาได้แล้วก็จะเห็นว่าโลกภายในเขาเนี่ยเป็นห้องแช่แข็งที่แช่เนื้อมนุษย์เอาไว้มากมายเหมือนกัน และโลกของแองเจล่าก็คือโลกที่เต็มไปด้วยไฟ จนช่วงท้ายเกมเนี่ยเธอก็ถามเจมส์ว่าเธอเห็นโลกแบบที่เขาเห็นด้วยเหรอ ระหว่างการเล่นเกมเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแมรี่สะอื้นในบางจุด สังเกตได้ว่าเจมส์จะมีการสั่นกลัวเป้าสั่น ซึ่งมาจากการที่เขากลัวที่จะต้องฆ่ามนุษย์ด้วยกันเอง ระหว่างอยู่ที่ Heaven Night Club ตอนที่มารีกำลังชวนเจมส์ดื่มเหล้าเนี่ยตัวเขาปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาอยากแอลกอฮอล์ใจจะขาดโอ้โหมึงดูหน้ามันดิ แต่เพราะว่าอาจจะรู้สึกผิดต่อแมรี่ก็ได้ ว่านี่เนี่ยไม่ใช่เวลาจะมาพักผ่อนอย่างสบายใจ สังเกตได้จากมือของเขาที่เหมือนกำลังจะพยายามก้าวไปทีละนิด แต่สุดท้ายเจมส์ก็ลุกออกไป และเหล้าที่มาเรียรินให้เนี่ยมีฉลากแปะที่ขวดไว้ว่า The Flip River ซึ่งมีนัยยะหมายถึงเรื่องความทรงจำหรือเรื่องการจดจำในอดีต ซึ่งกำลังสะท้อนถึงเจมส์ที่แสร้งทำเป็นลืมเรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่างดี ในภาพโปรโมทเกมของปี 2001 ปกที่เจมส์นั่งอยู่ตรงข้ามกับมาเรียในห้องขังเนี่ย ถ้าตามเนื้อเรื่องมาเรียก็คือคนที่ถูกขังและเราต้องไปช่วย แต่ในภาพโปรโมทที่นำเสนอเนี่ยคือเจมส์เองที่กำลังถูกขังอยู่ มีความเป็นไปได้ในทางที่สูงมากๆว่าด้วยอิทธิพลของ Silent Hill เนี่ยกำลังทำหน้าที่เป็นนรกที่จองจำเจมส์เอาไว้ไม่จบไม่สิ้น หลักฐานที่บ่งชี้ชัดเจนเนี่ยมาจากศพของเขาที่นอนตายเกลื่อนเมือง แถมยังมีแผนที่ mark จุดเดียวแบบที่เจมส์มีอีกด้วยต่างหาก และจดหมายบางฉบับเนี่ยยังเหมือนเป็นการเขียนเพื่อเตือนตัวเขาเองเอาไว้อีกด้วยเหมือนกัน ใน Blue Creek Apartment เนี่ยเรายังได้เจอไดอารี่ที่เขียนถึงเรื่องที่ว่าเขาเฝ้ามองเจมส์ติดอยู่ในวงจรอุบาทที่เขาสร้างขึ้นมาเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปเรื่อยๆ ที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานี่เขาไหน ในภาครีเมคเนี่ยทีวีที่เปิดเองบางจุดจะส่งเสียงคลิกแปลกๆ ซึ่งถ้าแกะเสียงออกมาได้เนี่ยจะจับได้เป็นรหัสมอร์สที่มีความหมายว่าฆ่าเธอทำไม หรือซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อไปเรื่อยๆ จดหมาย9ฉบับก่อนหน้าห้องบอสเนี่ยสร้างความสงสัยแก่ผู้เล่นเป็นอย่างมากว่าต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ จนถึงขั้นที่ต้องไปถามมาซาฮิโรอิโตะผู้ออกแบบงานศิลป์ของเกม แล้วเขาก็บอกกลับมาว่ามายากลเนี่ยถ้าเฉลยแล้วมันจะดูไม่น่าสนใจ แต่ก็ลองยกตัวอย่างมาคร่าวๆอย่างเช่นกระดาษทั้ง9ใบเนี่ยอาจจะสื่อถึงสัตว์ประหลาดทั้ง9ตัวในเกมก็เป็นได้เหมือนกัน ศพมาเลที่ถูกตรึงเอาไว้หลังจากจัดการพีระมิดเฮดเสร็จเนี่ยจะยิ้มออกมา ทั้งใน original และรีเมคเนี่ยถ้าเจมส์ติดตั้งเลื่อยยนต์เอาไว้และทิ้งเขาเอาไว้โดยไม่ได้ควบคุมสักพักเจมส์จะมีอาการกระหายที่จะฆ่า monster และยกเลื่อยเบิ้ลเครื่องขึ้นมาในอากาศ มาซาฮิโรอิโตะพูดเอาไว้ว่าทุกฉากจบในภาค 2 คือฉากจบจริงทั้งหมด ซึ่งถ้าลองคิดตามเนี่ยอาจจะกำลังหมายความว่าไม่ว่าจะจบแบบใด เริ่มต้นใหม่กับมาเรียหนีไปหรือว่าฆ่าตัวตายเนี่ยเขาก็อาจจะถูก reset กลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกของเกมต่อไปเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน รวมถึงฉากจบน้องหมาด้วยครับอ่านแล้วกูปวดขี้เลย ในฉากจบ end credit ของน้องหมามีภาพบางส่วนที่เหมือนทีมงานใส่เข้ามาขำๆเป็นภาพเจมส์เปลือยท่อนบนพร้อมกับรูปรอยสักหัวใจเนี่ยครับเกเรมากเลย เกือบทุกศพใน Silent Hill คือศพของเจมส์ทั้งหมด เสียงกระซิบในห้อง 209 ใน Blue Creek Apartment ถ้าตั้งใจฟังจริงๆจะจับใจความได้ว่า See my dead wife and come home do some laundry and do some ซึ่งมีความหมายว่าดูเมียที่ตายกลับบ้าน แล้วมึงก็ไปช่วยเมียมึงซักผ้าซะบ้างอีก ผนังลูกเลื่อนระหว่างต่อสู้กับพ่อนามประจำ Abstract Daddy ไม่ใช่ดิดดี้นะครับ จะเห็นได้ว่ากำแพงในห้องเนี่ยเป็นลูกเลื่อน ผนังในห้องเนี่ยก็เหมือนจะเป็นผิวหนังของมนุษย์ ลูกเลื่อนเคลื่อนที่เข้าออกไปมา นอกจากนี้ในภาครีเมคเนี่ยยังนำเสนอออกมาได้ชัดเจนมากขึ้นอีกด้วย และเหมือนจะได้ยินเสียงเครื่องจักรร้องหายใจ ซึ่งหมายถึงการที่อังเชล่าถูกพ่อตัวเองล่วงละเมิดทางเพศ ระหว่างอยู่ในคุกโทลูกา เจมส์จะได้ยินเสียงแปลกๆตอนอยู่ในห้องขัง ที่ถ้าตั้งใจฟังดีๆเนี่ยจะได้ยินเสียงนั้นพูดว่าพิธีกรรม ในห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือลัทธิ และเครื่องมือสำหรับประกอบพิธี ในคุกโทลูก้ามีบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นได้อยู่ในห้องขัง แต่เราสามารถยิงปืนโต้ตอบได้ และจะได้ยินเสียงคนกรีดร้องข้างใน มีดของพีระมิดเฮดถูกดีไซน์มาเพื่อให้เหมือนกรรไกรทำให้ในภาค original เนี่ยเจมส์สามารถเก็บมีดของพีระมิดอีกเล่มออกมาใช้ได้เหมือนกัน เปรียบเสมือนว่าทั้งสองเป็นอีกด้านของกันและกัน เมื่อเจมส์สำรวจจุด save สุดท้ายเขาจะพยายามบ่ายเบี่ยงไม่มองหน้าผู้เล่น ซึ่งหมายความว่าตัวเขาตระหนักรู้ความจริงแล้วนั่นเอง มาเรียในภาครีเมค ระหว่างที่เจมส์กำลังคิดว่าสถานที่พิเศษของเขากับแมรี่อยู่ที่ไหน และเหมือนว่ากำลังจะคิดออกเนี่ย มาเรียก็รีบเอาตัวเองมาบังเอาไว้ทันที เพราะที่ที่เจมส์คิดเอาไว้เนี่ยคือเลควิวโมเทล ซึ่งอยู่ด้านตรงข้ามของทะเลสาบ ก็คือด้านที่เจมส์กำลังมองอยู่นั่นเอง ก่อนที่มาเรียจะบ่ายเบี่ยงและพาเจมส์ไปที่อื่น ในภาครีเมคเนี่ยร่างของเจมส์จะค่อยๆบอบช้ำขึ้นไปเรื่อยๆ โดยช่วงต้นเกมเนี่ยจากที่หน้าตาหล่อเหลาเฟชชี่ แต่พอมาถึงในช่วงท้ายเกมเนี่ยมือและเล็บของเขาเนี่ยจะดำและเขิกขึ้นอย่างชัดเจนไอสัตว์ก็มึงล้วงขี้และเจมส์จะมีท่าทางหอบเหนื่อย ขอบตาก็จะช้ำเป็นสีดำ เนื้อความในจดหมายของแมรี่จะหายไปเหลือเพียงแค่กระดาษว่างเปล่า โดยจะเป็นแบบนี้ก็แต่เมื่อฆ่าเอ็ดดี้สำเร็จทำให้เจมส์ตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเขามาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่ ระหว่างทางกันไปที่คุกโทลูก้าเนี่ยเจมส์จะต้องเดินผ่านบันไดเส้นหนึ่งไปที่มีความลึกเกือบ1 กิโลเมตรสื่อถึงความรู้สึกเขาที่ยิ่งหาความจริงมากเท่าไหร่กลับยิ่งถลำลงนรกมากขึ้นเท่านั้น ในช่วงต้นเกมเมื่อเจมส์วิ่งไปที่ Silent Hill เนี่ยเราจะได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นราวกับว่ามีคนไล่ตามเขาจากด้านหลัง นอกจากนี้ยังจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงสุนัขอีกด้วย ในช่วงต้นเกมที่นีลี่บาร์ตอนสำรวจครั้งแรกเนี่ยจะพบกับข้อความที่ว่า There is a hole here but it's gone now ซึ่งในภาค 4 เนี่ยอาจจะเอาจุดนี้ไปสานต่อเป็นรูในห้องน้ำก็เป็นได้ If you really want to see Mary again, you should just die, but you might be heading to a different place than Mary, James. ถ้าแกอยากจะเจอแมรี่จริงๆเนี่ยแกก็ควรไปตายซะ แต่แกอาจจะได้ไปคนละที่กับแมรี่นะเจมส์เราจะได้เจอข้อความนี้ที่นีลี่บาร์หลังผ่านโรงพยาบาลบุ๊กฮาเวนในช่วงกลางเกมไปได้แล้ว การสำรวจข้อความนี้เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสได้รับฉากจบ In Water มากขึ้นด้วย ซึ่งเป็นฉากจบที่เจมส์ฆ่าตัวตายในน้ำพร้อมกับศพของแมรี่ ในห้องหุ่นจำลองที่มีไฟฉายติดอยู่ที่วูดไซด์อพาร์ตเมนต์เนี่ยจะเห็นว่าหุ่นจำลองตัวนั้นใส่เสื้อแบบเดียวกับแมรี่ เมื่อเราสำรวจหุ่นจำลองตัวนั้นซ้ำเนี่ยจะได้เห็นส่วนหัวของตุ๊กตาด้านหลัง ที่กลับถูกเงาของเจมส์เนี่ยทับเอาไว้บริเวณจมูกถึงปาก ซึ่งสื่อไปในถึงวิธีที่เจมส์ฆ่าแมรี่ ในวิทยุตอนต้นเกมทั้ง original และรีเมคเจมส์จะได้ยินเสียงแมรี่ขาดขาดหายหายๆโดยในเสียงวิทยุนั้นเนี่ยจะได้ยินเสียงว่าเจมส์ฆ่าเธอทำไม
What the?
ในโรงพยาบาลบุ๊กฮาเวนต่างโลกเนี่ยเราจะได้ยินเสียงหายใจหนักเมื่อเจมส์ค้นพบว่ามาเรียไม่ได้อยู่ในห้องของเธอ หลังจากที่เจมส์ลงไปที่คุกแล้วเนี่ยเขาจะได้เจอกับเอ็ดดี้ที่เพิ่งฆ่าคนไปแล้วเอ็ดดี้เนี่ยกำลังรู้สึกหลงระเริงก่อนจะกลับลำโกหกเจมส์ว่าเขาไม่ได้ฆ่าและแค่พูดเล่น ครับเชื่อครับ ถ้าเราสังเกตศพที่ถูกเอ็ดดี้ยิงที่ศีรษะเนี่ยจะเป็นศพใครก็ไม่รู้ที่ยืนยันได้ว่าไม่ใช่ศพเจมส์แต่เมื่อเราไปดูรูปภาพที่ติดไว้ที่ผนังในห้องเนี่ยบริเวณขอบภาพศพที่นั่งอยู่กลับเป็นศพเจมส์ซะอย่างนั้น นอกจากนี้ที่คุกโทลูกาในห้องน้ำหญิงเนี่ยหากเจมส์เคาะประตูห้องน้ำแล้วเดินออกไปเนี่ยเขาอาจจะได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงตามมาด้วยเช่นกัน หลังจากเอาชนะพีระมิดเฮดทั้งสองตัวได้ในโรงแรมโมจูโบเลควิวแล้วเนี่ยในทางเดินห้องโถงใหญ่ เราจะเห็นรอยเปื้อนบนประตูที่ดูคล้ายกับใบหน้าของผู้ชายเป็นอย่างมากประทับอยู่ที่ผนัง ที่เลควิวโมเทลเนี่ยเมื่อเจมส์เดินผ่านห้อง 208 จะได้ยินเสียงผู้ชายสะอื้น ในตำนานเล่าขานของเมืองเนี่ยกล่าวว่าก่อนหน้านี้ที่ Silent Hill เคยเป็นหนองน้ำมาก่อน แต่เพิ่งถูกถมเข้ามาในภายหลัง โดยก่อนหน้านี้ที่นี่เป็นหนองน้ำแห่งเลือด ที่จะเทเลือดหลังจากการประหารนักโทษลงที่นี่ทำให้ที่นี่เนี่ยมีวิญญาณสิงสถิตอยู่เป็นจำนวนมากเหมือนกัน ที่สุสานในคุกโทลูกาเราจะได้พบหลุมศพ 4 ตัวละครหลักจากซีรีส์นี้ โดยหลุมศพแรกเนี่ยคือหลุมศพของวอเตอร์ซัลลิแวนซึ่งเป็นฆาตกรในภาค 4 และเป็นหลุมศพของแองเจล่า เอ็ดดี้ และเจมส์นั่นเอง ในภาค original เนี่ยมีไฟล์วิดีโอลับที่ไม่เคยได้นำออกมาใช้ มันคือวิดีโอที่เจมส์เอาหมอนไปกดหน้าเพื่อฆ่าแมรี่ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีเสียงรบกวนไม่ cut ไม่ตัด และแมรี่ร้องอย่างทุกข์ทรมาน ในห้อง 106 ของแจ็คอินโมเตลเนี่ย ครั้งแรกที่เราเข้ามากับมาเรีย เธอจะบอกเราว่าได้พักที่นี่ก็ไม่เลวเหมือนกัน แต่เจมส์เนี่ยกลับบอกไปว่าเขาอยากรีบออกจากห้องนี้เร็วๆ เพราะบางอย่างเนี่ยทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ และเมื่อเรากลับมาอีกครั้งในตอนกลางคืนเนี่ย เราจะได้พบกับตา Halo of the Sun ที่ถูกซ่อนเอาไว้ที่ผนังกำแพง พร้อมกับทีวีที่เปิดเองที่นั่น และยังพบเจอหมวกที่อ้างอิงถึงดักลาสคลาสแลนด์ในภาค 3 อีกด้วย ปริศนาภาพโพลารอยด์ที่ตกตลอดทั้งเกมเนี่ยจะมีตัวเลขที่ซ่อนเอาไว้อยู่ในรูปภาพ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยรูปภาพนี้มีรอยไหม้4จุด ก็นับเป็นตัวอักษรที่ 4 ในรูปภาพ ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นตัว B และเมื่อเอารูปทั้งหมดมาปะติดปะต่อกันแล้วเนี่ยจะได้ใจความว่า you been here for 2 decades หรือคุณอยู่ที่นี่มา 2 ทศวรรษแล้ว หมายความว่าเจมส์เนี่ยอาจจะติดอยู่ใน Silent Hill มา 2 ทศวรรษได้แล้วหรือก็นับเป็น 20 ปีตั้งแต่เกมภาคแรกออก แฟรงค์ซันเดอร์แลนด์ผู้คุมอพาร์ตเมนต์ South Ashfield High เป็นพ่อของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ ในภาค 3 ระหว่างการสนทนาบนรถระหว่างดักลาสกับเฮเธอร์ ช่วงหนึ่งดักลาสได้พูดถึงการทำคดีคนหายใน Silent Hill ที่หายตัวไปแบบหายังไงก็หาไม่เจอ ซึ่งอาจจะหมายถึงเจมส์ก็ได้เหมือนกัน ระหว่างอยู่ที่โรงหนังเนี่ย ถ้าเราตั้งใจมองหน้าจอภาพที่ขาวพร่าอย่างตั้งใจเนี่ย บางช่วงภาพในหน้าจอโรงหนัง จะแสดงถึงฉากที่เจมส์เอาหมอนกดหัวแมรี่เอาไว้จนเสียชีวิต ในภาครีเมคเมื่อเราไปที่ Heaven Night Club ในสถานที่ที่ตั้งของภาค original ในภาครีเมคเนี่ย มาเรียจะบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนเดจาวู ซึ่งจริงๆ ภาค2 original เนี่ยอาจจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับภาครีเมคก็ได้ แต่แค่เกิดขึ้นก่อน 20 ปี เอ็ดดี้คิดมาตลอดเสมอว่าทุกครั้งที่เจมส์เจอเขาเนี่ยลับหลังเจมส์กำลังหัวเราะเยาะเขาอยู่ และในภาครีเมคเนี่ยลักษณะนิสัยส่วนนี้จะแสดงขึ้นมาชัดเจนมาก ขึ้นเนื่องจาก
Now you want me to come with you?
เขาดูมีท่าทีก้าวร้าวและพูดจาแดกดันเจมส์ มากกว่าภาค
Ever since we first met.
original
But you ain't laughing now, are you?
นัยน์ตาระหว่างที่เจมส์มองมาเรียที่คุกเนี่ยสิ่งที่สะท้อนออกมาจากนัยน์ตาเจมส์เนี่ยมีแต่ความว่างเปล่า เพราะว่ามาเรียไม่เคยมีอยู่จริง ข้อสุดท้ายจาก Silent Hill ภาค 2 ผีพยาบาลใส่กางเกงในสีขาวเอาละเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องความลับและทฤษฎีสมคบคิดจาก Silent Hill ภาค 2 เนี่ย จริงๆ มันก็พอมี detail แบบนี้เหลืออีกอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าเล่าต่อคลิปน่าจะยาว นั่งเหลาจริงๆก็ได้เป็นวันนะครับ แล้วถ้ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยครับอยากอ่านเหมือนกัน และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันเอาไว้ด้วยเลยครับจะได้กลับมาเจอกันบ่อยๆในคลิปหน้า แต่คนดูนี่อยากเจอผมหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าไปนั้นเอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยก็กดไลค์กด sub กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยมีแรงสำหรับทำคลิปต่อไปมากขึ้นแบบ 300% เลยแหละเชื่อว่าเนี่ยมึงไม่กดอ่ะมึงไม่เชื่อกูไง ก็คลิปหน้าที่ plan เอาไว้ก็อาจจะรวม50ความลับ Silent Hill 3แต่จะปล่อยตอนไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับช่วงนี้จริงก็ติดธุระหลายอย่างด้วยแต่เอาเป็นว่าถ้าลงตอนไหนก็ตอนนั้นแล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ